สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เหน่งบ้านดินpoommaneeค่ะ มา เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาใส่แมสนานๆนะคะ แล้วเจ็บหูค่ะ เจ็บหู วันนี้แม่เหน่งเอาทำที่เกี่ยวหูมาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เวลายึดกับยีลาติกนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่เจ็บค่ะ สบายค่ะ ใส่แว่นตาก็โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วเจ็บหูนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเจ็บหูก็มีวิธีแก้วันนี้มาแนะนำวิธีใส่หน้ากากอนามัยเจ็บหูโดยทำที่เกี่ยวหูค่ะ เนี่ยค่ะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษ เอ สี่ ตัดครึ่งค่ะ กระดาษที่ใช้แล้วก็ได้ค่ะ ก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็พับกระดาษ เอ สี่ นะคะ พับครึ่งก่อนค่ะ พับครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะคะ ค่ะ พับครึ่ง แล้วก็พับสี่ค่ะ พับสี่อีกทีหนึ่งนะคะ พับเป็นสี่ส่วนนะคะ ลองแล้วได้ผลค่ะ เอาพอดีพอดีนะคะ พับไม่พอดีมันก็จะนั่นนิดนึงค่ะ พับสี่ พับสี่เสร็จแล้วก็พับหัวท้ายให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับหัวลงมาค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ นี่ค่ะ หัวท้ายเป็นสามเหลี่ยม พับหัวท้ายให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับสามเหลี่ยมลงมาทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ พับสามเหลี่ยมลงมาทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้ก็พลิกค่ะ พลิกมาด้านหลังนะคะ พลิกมาด้านหลังค่ะ ทำสามเหลี่ยมต่อค่ะ กดสามเหลี่ยมต่ออีกนะคะ ทำสามเหลี่ยมต่อค่ะ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ทำสามเหลี่ยมต่อทั้งสองด้าน แล้วก็พับด้านข้างนี่ค่ะ ในด้านข้างที่ด้านหลังที่เราทำสามเหลี่ยมเสร็จนะคะ เข้ามาค่ะ พับมาทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ จึ๊บ ค่ะ นะคะพับเข้ามาทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ย นี่นี่จะเป็นด้านที่เราพับด้านหลังค่ะพลิกมาด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหูเกี่ยวค่ะ เดี๋ยวเราก็อีตรงนี้ค่ะ เราก็งอให้มันไปรับกับต้นคอนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหูเกี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะด้านหลังค่ะ ด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เวลาใส่ค่ะ กระดาษทิชชู่ที่เราทำคลิปไปแล้วนะคะ ทิชชู่เปียกยังใช้ได้อยู่นะคะ ทิชชู่เปียกกันเปื้อนกันแป้งนะคะ ใส่ไปก่อนนะหนึ่งชั้นค่ะ อันนี้เกี่ยวหูง่ายสบายค่ะ อันนี้ไม่เจ็บนะคะ ค่ะกันเปื้อน นี่ค่ะ ใส่ทิชชู่เปียก แล้วก็ ใส่แมสค่ะ หน้ากากของเรานะคะ ก็ใส่แมสเนี่ยค่ะ เวลาใส่ก็คือ เราก็อันนี้ใส่ไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเกี่ยวหูใส่นานๆจะทำให้เจ็บค่ะ เจ็บก็ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือ ด้านหลังนะคะ ให้เราเอาด้านนี้ค่ะ เข้าติดกับศีรษะเรานะคะ ติดกับหัวนะคะเนาะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ
แม่ไปตัดเอาคนเดียว
อ่า เนี่ยค่ะ เอาอันนี้เทียบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาหูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาเนี่ยค่ะ ยีลาสติกค่ะ เกี่ยวไปด้านข้างค่ะ อย่างนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เกี่ยวอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะสบายขึ้นนะคะเนาะ ค่ะ กลับมาก็เนี่ยค่ะ ก็กันฝุ่นได้ดีด้วยค่ะ ก็กระชับกว่าเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ช่องว่างตรงนี้ก็จะแคบลงนะคะ จะแนบได้มากกว่าค่ะ กระชับกว่าเดิมค่ะ นี่ค่ะ ยีลาสติกก็ไม่รัดช่วงนี้นะคะ เขาก็จะเนี่ยค่ะ มีที่เกี่ยว ก็สบายสบายค่ะ เวลาใส่แว่นตาก็ไม่เจ็บค่ะ พอเราไม่เจ็บก็ จะใส่ได้นานนะคะเนาะ ก็ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อ๋อ มีข้อเสียนิดนึงค่ะ เป็นกระดาษอย่างนี้ก็คืออาจจะโดนแดด แล้วเป็นข้อเสียก็คือว่าเวลาเหงื่อออก แต่ข้อดีก็คือประหยัดค่ะ ทำง่าย สะดวก ใช้ได้ตลอดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ